านนะครับได้ชมกันในช่วง SME ทีเด็ดติดตามเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจอไรเดอร์แจ็คไรเดอร์เจอกันอีกแล้วในช่วง SME ทีเด็ด วันนี้สินค้าจาก SME ของเรารับรองว่าเด็ดไม่แพ้เทปอื่นแน่นอนนะครับ แต่ก่อนจะไปดูว่าเด็ดขนาดไหน ผมว่าเราไปฟังท่านผู้บริหารครับ พูดถึงการบุกตลาดออนไลน์ของพวกเราว่า พวกเราชาว SME จะมีทีเด็ดอะไร พิชิตตลาดออนไลน์กันบ้างครับ
จากตอนที่แล้วนะคะเราบอกว่าสสวจะมีการสนับสนุนผู้ประกอบการในเรื่องของการตลาดสินค้า เราก็มีการจัดฝึกอบรมให้ผู้ประกอบการพัฒนา skill ทางด้านนี้ และทำให้สามารถค้าขายสินค้าหรือ set up ร้านค้าบนออนไลน์ได้นะคะ รูปแบบที่ผู้ประกอบการสามารถจัดจำหน่ายสินค้าออนไลน์ได้แล้ว รู้สึกว่ายังไม่มีคนมาสนใจสินค้าของตัวเองเท่าที่ควร เราก็จะมีด้าน Marketplace หรือจัดที่จำหน่ายสินค้าให้ผู้ประกอบการนะคะ ถ้าเกิดท่านสนใจสามารถติดตามได้ในรายการนี้ หรือเว็บไซต์ของสสวนะคะ
และทุกคนครับวันนี้สินค้าใน SME ทีเด็ดของเราครับยกให้กับสินค้าจากวิสาหกิจชุมชนที่ชื่อน่ารักมากๆนะครับ วิสาหกิจชุมชนวัยหวานที่อำเภอชะอำนั่นเองครับเขาใช้กล้วยหอมทองนะครับที่เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับของชุมชนบ้านหนองเขื่อนนะครับไม่ใช้สารเคมีนะครับแล้วก็บ่มด้วยวิธีแบบโบราณของคนสมัยก่อนครับก็เลยจะทำให้กล้วยหอมทองของพวกเขาเนี่ยนะครับมีความหอมหวานนุ่มยิ่งขึ้นครับหลังจากนั้นเขาจะเอาไปตากนะครับในโรงงานอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ครับที่ปลอดฝุ่นละออง แล้วก็ปลอดแมลงเป็นเวลา 7 วันด้วยกัน แล้วก็จะทำให้ได้กล้วยหอมทองอบแห้งนะครับที่มีความหวานแบบธรรมชาติตามสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับของชุมชนบ้านหนองเขื่อน และคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้แหละครับสนใจอยากจะลองไหมคลิกเข้าไปที่ Facebook กล้วยตากซันชายวิสาหกิจชุมชนวัยหวานไปสั่งซื้อกันได้นะครับหรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 0863806338 ย้ำอีกทีครับโทรหาเขาได้เลย 0863806338 ครับนอกจากนั้นครับวิสาหกิจชุมชนวัยหวานครับยังมีการทำแป้งทำเค้กกล้วยหอมทองนะฮะแบบ DIY ด้วยนะครับซื้อไปทำกันได้ในครอบครัวนะครับวิธีการทำก็ง่ายเขาเขียนไว้แล้วนอกจากนั้นครับยังมีมะม่วงหาวมะนาวโหแบบอบแห้งด้วยทั้งหมดนี้ใครสนใจอย่าลืมครับคลิกเข้าไปสั่งซื้อที่ Facebook กล้วยตากซันชายวิสาหกิจชุมชนวัยหวานหรือโทรก็ได้ครับ 0863806338 ใครสนใจจะร่วมกิจกรรมเพิ่มเติมกับทางสสวกิจกรรมที่ส่งเสริม SME ไทยอย่างพวกเรานะครับสามารถคลิกเข้าไปติดตามรายละเอียดกันได้ที่เว็บไซต์ www.sme.go.th วันนี้หมดเวลาของแจ็คไรเดอร์ครับเจอกันคราวหน้ากับ SME ทีเด็ดวันนี้สวัสดีครับ
นี่ถือว่าช่วงเศรษฐกิจที่กำลังจะฟื้นตัวนะครับนี่นะ
ค่ะ ช่วยๆกัน เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรเราอะเนาะ
ท่านอยาก ใช่ครับอยากจะอุดหนุนนะครับหรืออยากจะได้โอกาสนะครับที่อยากจะทำแบบตัวอย่างที่เห็นด้วยก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะครับตามภาพที่ปรากฏนี่นะ
ค่ะ ดีค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง